เจ็บไม่จำ IDUC รอบที่แล้วเจ็บมาหนักมาก รอบนี้เลยจะลองสูตรฮาโลกันดู เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs G Generation Eternal นะครับ ก็จริงๆ เรามีเจ็บไม่จำกันในรอบที่แล้วใช่ไหมครับ ก็เค็มมากเลย รอบนี้ก็เลยมาขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสูตรฮาโลกันนะครับ แต่อันนี้ขำๆนะอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอกราบฝากกันด้วยนะครับสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับร้าน Elastic Shop ก็เป็นร้านที่รับเติม G Generation Eternal ในราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ร้านเป็นการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และรอบนี้ผมก็เติมกับ Elastic Shop อีกรอบหนึ่งแล้วด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นแพ็กเกจจากทาง Elastic Shop นะครับผมก็จะมีแพ็คที่น่าสนใจอยู่หลายแพ็คเลยนะฮะโดยเฉพาะแพ็คที่สามารถซื้อได้หนเดียวนะครับ เป็น value pack นะยังไงก็อันนี้ฝากกันด้วยสำหรับ Elastic Shop นะครับ ผมได้ทำวิดีโอไว้ด้านล่างนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การเติมกับ Elastic Shop ด้วยก็ฝากร้านกันด้วยนะครับ เอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอที่อัดไว้กัน รอบนี้เราจะมาลองสูตรฮาโลกันบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ แต่เรื่องสูตรฮาโลนี่อย่าไปจริงจังกับมันมากนะ รอบนี้ผมก็น่าจะแค่แบบว่าเฮ้ยโชคดีเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่เรามาดูกันว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับ นี่เลยปึ๊บนี่นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับก็เติมกับทางร้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาทำการเปิดฮาโลเลยนะครับเนี่ยมีฮาโลจอดอยู่พอดีมีฮาโลจอดอยู่นะก็เลยแบบจัดการเติมซะเลยแล้วก็มาลองดูครับเพราะว่ารอบที่แล้วจากตู้นี้จริงๆผมยังได้อะไรไม่ค่อยเยอะแล้วก็ตู้น่าจะเข้าสู่ช่วงโค้งกลางๆแล้วด้วยนะครับ ก็เลยขอถือโอกาสในการเปิดหากาโต้เลยก็แล้วกันผมยังไม่มีกาโต้เลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวลุ้นกันนะฮะรอบนี้ปึ๊บอาโมโลขึ้นมาฟึบโอ้โห เอาฮาโลมาจอดที่ฐานแล้วทรงพลังล่ะแบบนี้เหรอ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรออาโมโลมาจอดที่ไอฮาโลมาจอดที่ฐานแล้วทรงพลังปุ๊บนี่ได้ Extreme Gundam นะฮะอันนี้แปลงร่างนะปุ๊บปุ๊บ Stardust Memory ออกมาเลยให้ตายเถอะอะไรครับเนี่ย <laughs> GP02 ได้มาแล้ว Atomic Bazooka โอ้ตัวแรกดีใจเลยนะครับอันนี้นะ มาได้ยังไงนะเนี่ยนะครับ จริงๆก็น่าจะเป็นแค่เรื่องของดวงแหละนะฮะก็ GP02 ได้มาแล้วมาพร้อมกับอาราเวลกาโต้นะครับผม แล้วก็ได้หุ่นของซีรีส์มา มากมายหลายตัวนี่ได้ไซรูช IWSP มาด้วยนะครับ ID นี้เป็น IDUCUC นะตัว Alternative Series ไม่ค่อยออกเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะ ดูเหมือนว่า ID นี้จะเป็น ID ที่มีดวงกับ Alternative จริงๆด้วยนะฮะ เอาล่ะก็เลยลุยอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันไหนดูซิฮึบอ้าวเฮ้ยจอดับเฉย ไม่นะ จอดับเฉยเลย ว้าวนี่แบบว่าไม่ได้เห็นจอดับมานานมากตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับตั้งแต่ตอน ตู้Strike Freedom แล้วนะ นี่นะครับโอ้นี่มีตู้ลุงมาด้วย1อันเลยนะครับ สบายแล้วแบบนี้ พี่ไปแล้วน้องประชุบปัง นี่นะครับผมเตียเลนนะครับผม Phoenix Zero Gundam Age นะครับและเป็น Gundam NT โอ้โห มาตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ นี่ฮะผู้ชุบนี่ ได้ตัวที่2แล้วตอนนี้ก็เป็นตัวแทงที่ดีนะครับ นี่ Gundam Narrative นะครับ จินนะครับมาอีกตัวแล้วเนี่ยว้าวตัวอะไรกันแน่แต่ว่าเมื่อกี้มี ตัวหุ่นรวมพลังแบบนี้ GP02 ตัวที่2นะครับ ว้าวนี่ก็คือแบบว่าเป็นโลที่2นะ20โลนะครับ เขายังชั่วหน่อยแบบนี้มีกำลังใจ เราก็นึกว่าเราจะไม่ได้แตะ GP02 เขาแล้วสิในที่สุดก็ได้มานะ GP02 FB นะครับ เรียบร้อยนี่แล้วก็ได้กับกันดั้มเจมินัสมาด้วยนะพร้อมกับนักบินใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ไหนสิโลที่3ปึ๊บเนี่ยไม่เอานะเรื่องพลังฮาโลอะไรมันมีจริงที่ไหนละปะโท <laughs> อันนี้ไปแล้วครับปึ๊บว่าตัวที่3นะฮะโลที่3 30อ้าวนิ่งๆนะครับอันนี้ มียานแม่ตกมา1อัน ยานแม่นี้เป็นตัวใดลือ ไปลุยปึ๊บไม่มีนะเห็นไหมนี่กลับเข้าสู่โหมดปกติแล้วเห็นไหมฮะ ฮาโลฮาโลอะไรมันมีที่ไหนละปะโท และอันสุดท้ายนะครับผมโลที่40ไปโลดพรวดนี่ออกตัว ไม่มีอะไรเห็นไหมนิ่งๆ แต่มีอามูโลขึ้นมาอีกแล้ว จริงๆต้องดูสีขอบไปนะอันนี้ก็ดูแบบมันก็เหมือนไม่เอ้ามีเห็นไหมฮะมีกล่องแปลงร่าง1อันนะอันนี้แปลว่าได้เหมือนกันนะครับ ไปพิ้ว ฮึบเนี่ยได้ยานแม่เวอร์ซาเลียสนะครับผม ไปต่อตัวนี้เป็นตัวอะไรแปลงร่างมาเป็นเปี้ยงโอ้ GP02 อีกตัวแล้ว ก็ยังชั่วนะอันนี้แบบ40โลนะครับ ไอเรานี่ก็รอคอย การมาซะเหลือเกินแบบนี้ผมก็จะมี GP02 ทั้งหมดเนี่ย3 Copy แล้วนะ3ตัวนะครับนี่ GP02A นะครับเป็น EX ด้วยนะครับ ทีเลนเทาซินนะครับโปรโตไทป์กันดั้ม อีเซ่มีอีกไหมหมดแล้วมั้งใช่ไหม หรือว่ายังไม่หมด มีอะไรอีกไหมแต่เรายังเหลือเพชรอยู่อีกหน่อยนึงนะเราเอามาเปิดกันหน่อยก็แล้วกัน นี่นะครับก็ ผมก็เติมไปเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็อัดเอาไว้นะโอ้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะไปต่อ มีอีก3อันขออีกตัวหนึ่งจะได้ทำดาวรุ้งยังไงล่ะใกล้จะได้ดาวรุ้งแล้วอีกนิดเดียวเพื่อนอดทนไว้ฮึบ เนี่ย นี่เลยปรึ๊บเปิดออกมาปุ๊บชุบยังไม่ได้อะไรตัวสุดท้ายนะฮะ ได้อะไรเอ่ย วุบโอ้โหไม่นะอันนี้ดูแบบปกติมากไม่ได้แล้วเอ้ยโอเคยังได้เจ้าตัว Regenerate Gundam ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนสำหรับการรับชมนะรอบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะฮะผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาเจ้าตัว GP02 เนี่ยนะครับมาใส่เฟืองลุงเลยก็แล้วกันเพราะว่ามีทั้งหมดเนี่ย3 Copy แล้วนะไหนๆก็ทำแล้ว ID นี้ก็ UC UC จริงๆนะครับผมสงสัยว่าจะต้องแบบโอ้โหแบบคือหุ่นมันออกมาทาง UC มากเลยก็จะเป็น ID ที่แบบเฮ้ยลุยตัว UC ได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับก็ประมาณนี้ครับก็ฝากกันด้วยสำหรับ Elasticshop นะครับเติมถูกเติมไวนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยได้กับทาง Elasticshop เลยนะครับก็อยู่ในลิงก์ด้านล่างเช่นเดิมนะฮะก็รอบนี้น่าจะหวานเจี๊ยบแล้วมั้ง <laughs> นี่ได้ background แล้วด้วยขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย